นี้พรุ่งนี้หรือวันไหนจะขอรักเธอไม่เปลี่ยน
ของขวัญวันเกิดปีนี้พิเศษสุดได้เป็นแด๊ดดี้แล้วจ้า เรียกได้ว่าปีนี้คงไม่มีอะไรพิเศษเท่าปีไหนๆ เพราะว่าเจ้าตัวได้ของขวัญสุดพิเศษจากแม่โฟมเป็นลูกน้อยคนแรก โดยที่ทั้งเจมส์จิและโฟมจัดงานฉลองวันเกิดแบบเรียบง่าย แต่อบอุ่นสุดๆ งานนี้สาวโฟมก็ไม่พลาดที่จะทำเค้กโฮมเมดเซอร์ไพรส์คุณสามี เรียกได้ว่าปีนี้คงไม่มีของขวัญชิ้นไหนจะล้ำค่าไปกว่านี้อีกแล้วกำลังจะต้อนรับสมาชิกคนใหม่เป็นลูกน้อยคนแรกที่เข้ามาเติมเต็มให้คำว่าครอบครัวอบอุ่นแล้วก็สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นกว่าเดิม แถมปัจจุบันตอนนี้สาวโฟมก็กำลังตั้งท้องลูกคนแรก ซึ่งอายุครรภ์ใกล้จะครบ 5 เดือนแล้ว แถมของขวัญวันเกิดปีนี้ก็บอกเลยว่าพิเศษที่สุดในชีวิตจริงๆ สีหน้าแววตาของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงก็แฮปปี้มาก เชื่อได้เลยว่าจะทำให้ทั้งคู่มีความสุขเข้าไปอีก ขณะที่คุณแม่โฟมเองก็ดูเปล่งประกายออร่ามาก งานนี้ก็ดีใจไปกับคุณพ่อคุณแม่เลยจริงๆ เพราะตั้งแต่ที่เจมส์จิประกาศข่าวดีว่าโฟมกำลังตั้งท้องลูกคนแรก ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ก็ทำคลิปออกมาให้แฟนๆได้ดูกัน ตั้งแต่วินาทีที่บอกว่าตั้งท้อง ก็ทำเอาคุณแม่น้ำตาคลอตั้งแต่อยู่บนเครื่องบิน